Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้ Syngonium and อุ่นใจ อุ่นใจค่ะ นี่ อ้าว ไม่สนใจอีก โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Syngonium Pink
เฟลก
Fleck นะคะ กับ Pink Margarita นะคะ ว่าเพื่อนๆจะมองหรือว่าดูยังไงว่าเขาเป็น Pink Fleck หรือว่า Pink Margarita นะคะ โอเค เริ่มกันเลย สำหรับ Pink Fleck นะคะ คือตัวนี้คือใบเขานะคะจะมีสีที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ตามใบที่เป็นสีเขียว เอ้ย สีชมพู ชมพูกับเขียวเนี่ย ขึ้นมาโดยเป็นตะปุ่มตะปุ่มตะป่ำ จับดูจะคนละแบบกับมาการิต้า มาการิต้านี่คือจะเรียบไปเลย แล้วก็คือเป็นเส้นลายชมพูนะคะ แบบนี้
จะรู้สึกเรียบเนียน
เรียบเนียนกว่ามากกว่า Pink Fleck ส่วน Pink Fleck จะเหมือนอะไรนะคะ
เหมือนลูกทางลูกรังครับ
อ่ะ เหมือนทางลูกรัง เหมือนผิวคางคก เหมือนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะ คือจับก็รู้สึกได้นะคะ มันจะไม่เรียบ ทีนี้ราคาของ Pink Fleck นะคะ จะสูงกว่า Pink Margarita นะคะ คืออยากให้เพื่อนๆสังเกตเอาไว้เนื่องจากบางทีคนขายอ่ะ เอา Pink Margarita มาขายในนาม Pink Fleck นะคะ เพื่อนๆต้องสังเกตไปให้ดีโอ้ยอ่ะดูเสียงนะคะ เสียงแหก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 นี่มาจากสองพ่อลูกนี้นะคะ
แม่
เออสองแม่ลูก อุ่นใจ
ดูโอ
อุ่นใจเลยกลับมารวยนะคะ โอเค ต่อค่ะ บางคนนะคะ คือถ้าเราสังเกตบางคนอ่ะเอา Pink Margarita คือลายแบบนี้เลยที่มันมีเหมือนเขาเรียกว่าเส้นสีชมพู เส้นกระดูกชมพูอย่างเงี้ย มาขายในนาม Pink Fleck ในราคาแบบ1,100หรือ950หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ ระวังไว้ด้วยนะคะ สังเกตดีๆ Pink Fleck จะต้องมีใบนูนๆอย่างนี้แบบความรู้สึกนูนๆไม่เรียบอะ่ะ แล้วก็มันนูนขึ้นมาเลยอะ่ะ ส่วน Pink Margarita จะเป็นเส้นชมพูนะคะ เป็นแบบพาดพาดผ่านๆแบบเนี้ย ถ้าเป็น Pink Margarita นะคะ ก็เหมือนกับมันพาดผ่านเฉยๆใช่ไหม
มันเป็นให้สังเกตว่ามันดูเป็นปื้นปื้นปื้น
ปื้นๆเรียบแบบปื้นไปทีเดียว เหมือนเราระบายสีทาไปฟึบอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเป็น Pink Fleck นะคะ ก็จะเป็นแบบยังไงคะ
เหมือนเอาสีชมพูมาโปรยๆครับเหมือนโปรย glitter โปรยคอนเฟลกเหมือนจินตนาการว่าเป็นคอนเฟลกเป็นชิ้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 นสีชมพูเป็นชิ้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 นกระจายไม่ได้เป็นปื้นเป็นปื้นแบบ Pink Pass หรือ Pink Margarita
อือฮึ โอเค trick ง่ายๆคือ ซื้อที่เห็นว่าเป็นแบบนี้เลย เนี่ย ซื้อจากคนที่เห็นว่าเป็นแบบนี้ ไม่ใช่มาแบบ เอ๊ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย ซื้อทีเดียวก็ให้มันจบๆไปเลยนะคะ ซื้อแบบเห็นชัดๆเลยว่าเนี่ย เฟลกแน่นอน ไม่ใช่ซื้อแบบ คล้ายๆแบบอย่างนี้มา แล้วแบบ เอ๊ะ เฟลกไหม เฟลกไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่นะคะ ซื้อแบบที่มันเป็นเฟลกขึ้นมาอย่างนี้เลย ก็จะหนึ่งก็คือได้แน่ๆแท้ๆเป็นแบบนี้ ไม่ใช่แบบ พอซื้อมาแล้วแบบกลายหรืออะไรเงี้ย ซื้อเป็นกอใหญ่ๆเลยก็ดีนะ ยอมลงทุนเจ็บครั้งเดียว <laughs> เจ็บครั้งเดียวแต่ได้กอใหญ่มาแล้วก็ได้สีที่โอเค แล้วก็แยกได้ก็คือตั้งแม่ได้หลายต้น อย่าลืมนะคะ อันนี้คือพิงค์มาการิต้านะคะ เป็นปื้นๆ brush brush แบบว่าเหมือน ทาสีปรื๊ดไปทีเดียว ส่วนอันนี้พิงค์เฟลกนะคะ เหมือนสะบัดแปรงเนอะ เหมือนสีแบบสะบัดสะบัด พูดอย่างนี้ละกัน ถ้าแบบ เปรียบเทียบกัน ค่ะ ลองดูกันนะคะ ลองไปเช็คดูว่าที่เพื่อนๆซื้อเป็นแบบไหนนะคะ อย่างตัวเนี้ยเมื่อก่อนนะคะ เคยเป็นพิงค์เฟลกมานะคะ แล้วมันก็เหมือนจะกลายมาเป็นพิงค์มาการิต้า ใช่นะคะ ทุกอย่างมันดิ้นได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืม syngonium มันดิ้นได้ตลอด มันเป็นไม้ที่แบบมีสีสันหลากหลายอ่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะดิ้นได้หรือดิ้นไม่ได้ หรือแล้วแต่มันไม่เหมือนแต่ละใบมันไม่เหมือนกัน นะคะ อ่ะ คราวหน้า เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักตัวนี้กัน เรียกว่าอะไรนะคะ
โอ้ไม่
อะไรนะ
สเตเยอร์มากิไอหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นั่นแหละ syngonium ที่ไม่เหมือน syngonium นะ อ๋อ เรามีอีกอันนึง เดี๋ยวไปพาไปดูกัน ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าอาจจะเคยได้ยินว่าเขาบอกว่าฟิโลใบบุญหรืออะไรก็แล้วแต่ จริงๆตัวนี้คือ syngonium นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้คือ syngonium นะคะ ใครพูดว่าฟิโลเนี่ยผิดนะจ๊ะ ไม่ใช่ อันนี้คือ syngonium นะจ๊ะ โอเค พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู syngonium ตัวอื่นๆกันบ้างเนอะอ่ะ ให้ดูเผินๆก่อน เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะพามาดูกัน สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปลองเล่นเกม ในคลิปนะคะ ใต้คลิปคอมเมนต์หน่อยว่า เพื่อนๆดูในคลิปสกายแล้วเนี่ย เราเพื่อนๆเนี่ยชอบอะไร ชอบต้นไหน ได้เอาอะไรไปนำไปใช้บ้างไหม หรืออะไรยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแจกของขวัญกันค่ะ 5 รางวัล สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ สวัสดีค่ะ